สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชมครับ ถนน ราชพฤกษ์นะครับผมเป็นซอย ที่ปลูก ต้นคูนนะครับผมราชพฤกษ์นะครับผมนะ ทำงามกันเลยครับตอนนี้เริ่มออกดอกงามเลยครับผมได้ชมต้นแรกนะครับ นะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผมงามๆเลยครับ นี่ตอนนี้นี่ดอกสวยมากครับผม ทั้งต้นเลยครับเหลืองอร่ามเลยครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผมนะ1 ปีเขาจะออกครั้งหนึ่งเนาะ ถนนเส้นนี้นะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนๆชมครับผม มาชมด้วยกันครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับผม ทำงามกันเลยครับ มองเราสดชื่นครับลมพัดเย็นสบายนะครับ สุดซอยเลยนะครับผม ปีที่แล้วก็มาถ่ายชมเนาะ ปีนี้มาช้าหน่อยนะครับผมนะเพราะว่า เขาเพิ่งเริ่มออกดอกเนาะนะครับผม นะครับให้ชมช่อนี้ครับผม มีทั้งแตกใบอ่อนกำลังออกยอดอ่อนแล้วก็กำลังตูมๆกันเลย เริ่มบานนะครับผมนะ ครับดู กิ่งนี้นะครับผม กำลังตูมนะครับผมนะ ให้ชมด้านบนนะครับผมแต่ละกิ่งเนาะ นะครับด้านบนเหลืองสวยเลยครับผม แต่ละกิ่งนี้สวยมากครับตอนนี้ ปกติจะไม่ออกดอกเยอะนะครับปีนี้ออกเยอะมากครับตอนนี้ ต้นที่มีอายุเยอะเขาจะออกดอกน้อยนะครับอย่างต้นนี้นะครับผม ครับ ต้นใดๆนู้น เขาจะออกดอกเยอะประจำไปแล้วนะครับผมนะ เดินนี่ มองด้วย ภาพที่สบายหูสบายตานะครับผม กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆนะครับผมนะ ครับ สุดถนนนู้นเลยนะครับผมนะ ด้านนู้นก็จะมีอีกครับป่าปลายเนาะนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผม คลิปนี้ก็ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับของไปถึงเนาะถนนราชพฤกษ์นะครับผมนะ ปลูกต้นคูณนี่ สองข้างทางเลยครับมีเส้นเดียวนะครับทั้งอำเภอนะครับผม ที่อนุรักษ์ ต้นคูณงามๆเลยครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ผลิต คลิปดีๆมาเพื่อนชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ